สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรสที่นี่วันนี้เดือนใหม่แล้วครับ1ตุลาคมพุทธศักราช2563ครับ
ตื่นมายิ้มรับการเป็นเศรษฐีการมาเป็นชุดคุณขาอาจจะได้แค่งวดนี้งวดสุดท้ายแล้วนะ
แปลว่าอะไรฮะ
งวดต่อไปเขาจะมีการสลับสับเปลี่ยนแล้ว
กระจายกระจายกันไปคนโชคดีจะได้กระจัดกระจายไปทั่วทุกพื้นที่นะจะได้เจียดไปทางเราบ้าง
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยววันนี้จะมีรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยมากมายก่ายกองเหลือเกินนะฮะแต่เรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ต้องตามไปต่อเรื่องครูจุ๋มนิ อิ่วเปิ้ล มาวินยังไม่พอยังมีอีกหลายคนและตอนนี้ที่หนักไปกว่าเดิมนะฮะถึงขั้นที่รัฐมนตรีกนกวรรณเนี่ยส่ายหน้าเลยคือประธานใหญ่ของโรงเรียนสารศาสตร์ออกมาให้ทัศนะเนี่ยทำให้สังคมอึ้งตะลึงส่ายหน้า
งง
ยามะขามแขกชนิดแคปซูลจากอ้อยอันโอสถบรรเทาอาการท้องผูกคำเตือนห้ามใช้เป็นยาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนัก ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ โฟมล้างมือเอเซนต์ออร์แกนิกมือนุ่มชุ่มชื้นแบบ 3 in 1 Ultimate Film ฟิล์มกรองแสงรถยนต์เซรามิกสีดำเข้ม สปอร์ต เป็นส่วนตัว รับประกัน 10 ปี พร้อมทีม mobile service ติดฟิล์มถึงบ้าน Ultimate Film ฟิล์มกรองแสงรถยนต์เซรามิกกันร้อนเย็นเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.ultimatefilm.com Subaru Forester ชุดแต่ง GT
เดินมาคือหลายต่อหลายคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นความบังเอิญไปหรือเปล่านะฮะเป็นความประมาทบังเอิญแหละครูคงไม่ได้ตั้งใจหรอกนะฮะและจากนั้น
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุก limit สุดขีดสไตล์ X คุกกี้มาติเน่ซูซู อร่อยเข้มเต็มรสช็อกโกแลต เมื่อเวลาผ่านไปดูแลตัวเองด้วยแบรนด์ผสมถั่งเช่า Ultimate Film ฟิล์มเซรามิกติดรถยนต์กันร้อนเย็นเร็ว เคลียร์ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ปลาแมคเคอเรลชิ้นโต เนื้อแน่นในซอสมะเขือเทศ ปาปี้อร่อยตัวพ่อ
บรรดาเกมเมอร์นี่ตาตั้งเลยฮะเพราะว่าหลวงพี่เนี่ยท้าตีป้อม ROV ด้วยตัวเองแล้วเวลาเรียกนะคำศัพท์เนี่ยเป็นพระเลยฮะโยมตีดิตีดิอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เรียกตัวเองว่าอาตมาอีกต่างหากครับ มาพร้อมไหม
มาเป็นกำลังใจให้อาตก่อน มึงเจอลูก